มาพบกับกระซิบบอกเล่านะคะ แอดมินพามาชมกับ รถสวยๆนะคะ แบบพร้อมใช้งานค่ะ ราคาแบบด่วนๆนะคะ ฟรีดาวน์จัดได้เต็มด้วยค่ะ เป็น Mazda บี ที ห้าสิบ ปี ศูนย์เก้า นะคะ Freestyle Cab คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ค่ะ เทอร์โบนะคะ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทค่ะ เป็นปี ศูนย์เก้า นะคะ เครื่องแรงไม่มีควัน ไม่ต้องรอรอบ เกียร์ดี เข้าชิด แน่นๆ ออกตัวล้อฟรีค่ะ ออกได้แรงๆเลยทีเดียวนะคะ ขับขี่ดี สมรรถนะดีค่ะ ตัวยกสูงจากโรงงานนะคะ สามารถขับขี่ได้สบายๆค่ะ รถอยู่ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะคะ คันนี้ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคะ สภาพสวยใหม่สีเดิมทั้งคันค่ะ ขับดีสภาพดีเลยทีเดียวนะคะ ฝนตกน้ำท่วมก็ลุยกันได้สบายๆนะคะ พร้อมลุยค่ะ ทรงสวยเลขทะเบียนสวย ภายในก็เช่นกันนะคะ สวยสะอาดแอร์เย็นเพลงเพราะออปชั่นใช้งานได้ครบค่ะ จะสดหรือผ่อนก็โทรเข้าไปคุยกันก่อนนะคะ นัดหมายไปดูตัวจริงไปทดลองขับด้วยตนเองก่อนได้เลยนะคะ รถอยู่ที่บางบัวทองจังหวัดนนทบุรี มีพิกัดใส่ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยค่ะ พร้อมกับรายละเอียดเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ ผู้ขาย สนใจยังไงสายตรงไปก่อนนะคะ ไปดูตัวจริงด้วยตนเองเท่านั้นค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ